สวัสดีครับ วันนี้มาเปิด Timeline การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งหลายคนรอคอยมานาน แปด ปี กับการอยู่ในตำแหน่งของอบต.ในชุดปัจจุบัน ที่ผ่านมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเลือกตั้งมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่าอบจ.ตามมาด้วยเทศบาล ปัจจุบันยังเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก สาม รูปแบบที่ยังไม่ได้เลือกตั้ง นั่นก็คืออบต.เมืองพัทยาและก็กทม.นะครับ วันนี้ความเคลื่อนไหวที่สามารถเป็น Timeline ใช้อ้างอิงได้ เนื่องจากเป็นหนังสือราชการของกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มทศูนย์แปดหนึ่งแปด จุดสอง สแลช หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ลงวันที่ สอง กันยายน สองห้าหกสี่ เรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรียนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ เป็นหนังสือที่ออกมาหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้หารือกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมา และก็จึงเกิดหนังสือฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อนำเรียนสู่คณะรัฐมนตรีว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีความพร้อมแล้วนะครับ ที่จะจัดการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในส่วนของการงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีข้อสรุปที่สำคัญนะ ผมดูที่วงเล็บห้านะครับ บอกว่าการดำเนินการจัดทำแผนการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีเป้าหมายการดำเนินการดังต่อไปนี้ ก็คือในห้วงเวลาในช่วงที่หนึ่งก็คือ หนึ่งถึงสิบสี่ กันยายน สองห้าหกสี่ คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ ถัดไปคือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น แล้วก็ห้วงเวลาสำคัญนะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกาถึง สิบสอง ธันวาคม หกสี่ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น Timeline อาจจะเป็นห้วงเวลานะครับ แต่ตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าในวันอังคารหน้านะครับ ก็คือวันที่ เจ็ด กันยายนเนี่ยคณะรัฐมนตรีจะให้ความเห็นชอบในการเลือกตั้ง ทีนี้นะครับก็มีความเห็นจากมหาดไทยเองนะว่า กระทรวงมหาดไทยมีความเห็นเพื่อจะนำเรียนคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาเห็นสมควร ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบล สอง กรุงเทพมหานคร สาม ก็คือเมืองพัทยา สรุปก็คือว่าทั้งกกต.และมหาดไทยคุยกันแล้วว่าปัจจุบันมีความพร้อมที่จะเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสามรูปแบบที่เหลือก็คืออบต.
กทมและเมืองพัทยาภายใต้สถานการณ์ โควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับเพราะเขามีการประกาศ ผ่อนคลายตั้งแต่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา และก็ปัจจุบันเองก็มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างของ เทศบาลนะครับและก็อบจ.ที่ผ่านมาอยู่ตลอดเวลา ก็มีความมั่นใจว่าสามารถจัดการเลือกตั้งภายใต้สภาวะการที่ไม่ปกติอย่างปัจจุบันนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยเอาอยู่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นท่านที่สนใจการเมืองการปกครองท้องถิ่นต้องจับตาห้วงเวลาสำคัญก็คือ วันที่เจ็ดกันยายนนะครับถ้าไม่เข้าวันที่เจ็ดถ้าไม่เข้าครม.วันที่เจ็ด ก็อีกครั้งก็คือวันอังคารที่สิบสี่กันยายน ถ้ามีวันใดวันหนึ่ง ที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ ในการเลือกตั้งจะเป็นอบต.กทม.เมืองพัทยาหรือว่าจะพร้อมๆกันเลยนะครับก็ต้องจับตาดู ถ้าห้วงเวลาเป็นเป็นไปตามนี้เราอาจจะต้องมีการเลือกตั้ง วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนไม่เกินสิบสองธันวาคมหกสี่นี้ ขอให้ท่านในฐานะที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม และออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด สมกับการที่รอคอยมานานถึงราวๆแปดปี รอคอยอย่างมีความหวัง ออกไปแสดงพลังให้มากที่สุดนะครับขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ